สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 26 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ สรุปตัวเลขของปู่อุบลมื้อนี้นะคะ ปู่เล่ามาให้บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งเท่านั้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อก่อนที่สิเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่อุบลในคลิปนี้ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะ พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดค่ะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางตัวเลขของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดอ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องคะเอาวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะเฮาเขามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข จากปู่อุบลในคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
อาจจะเริ่มก่อน
ค่ะปู่บ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดนะคะปู่
เออจะได้ยินดอก
<laughs> โอ้ยสิได้ยินอยู่ดอกว่าได้เพิ่นมา เอาปู่มาโค้งสุดท้ายเหรอคะ
เอาเด้อ
ปู่คะ
เอา ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
จ้า
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งค่ะ
หลักสิบ
หนึ่งหลักสิบค่ะ
วิ่งหาหลักหน่วย
วิ่งหาหลักหน่วยค่ะ
จับคู่ให้
ค่ะ
15
15ค่ะ
แม่นคลิปสุดท้ายเด้อบอกเขาเจ้า
ค่ะ
บาทสามตัว515หลักร้อยวิ่งขาด
515ค่ะ
แม่น
ค่ะ
บาทนี้ข้างล่างเด้อบาทนี่
จ้า
วิ่ง6
ล่างวิ่งหกค่ะ
10
หกหลักสิบนะคะ
แม่น
จ้า
จับคู่ให้เด้อ6 7เม็ดเดียว
67เม็ดเดียวล่าง
แม่นกัน69นำแหน่จักหน่อย
บุ้ยเว้าไทยผู้ใด
<laughs>
กัน69
กัน69
ค่ะ
นี่เท่านี้แหละลูก
ปู่ฝันดีป่ะคะปู่คะ
นี่ผมได้กินได้มาเขียบตอนนั้นแหละ
บ่ได้ฝันอีกบ่คะนับตั้งแต่กินบักเขียบ
บ่
โอ้ ค่ะ บ่ฝันมาเลยบัดนี้
นี่เท่านี้ บ่
ค่ะ
นี่ นี่จ้านี่
อะไรคะ
626นี่ล่ะนี่ บานี้515นี่มาแทนทีมัน
เอาชุดนี้เอาชุดนี้บ่คะบัดนี้
เดี๋ยวออกมาเนี่ย ชุดเก่าเขาจะเอาไปหันน่ะ
ค่ะ
ก็ปูก็ซื้อไว้ได้แล้ว
ค่ะ ได้
บานี้
ค่ะ
ไม่เห็นออกมาบามันจะไม่ได้ตำแหน่งเดียวกับ626อันนี้มัน515นี่นะ มันเฮ็ดได้หลายแบบนะ
โอ้ ปู่เฮ็ดเอา626มาเฮ็ดแม่นบ่คะ3ตัวงวดบางหนึ่งหัน626มาเฮ็ดมันก็เลยได้515บ่คะ
บ่เอา79เด้ เอาข้างล่างเฮ็ดมันสิเป็นบนเอาบนเฮ็ดมันลงล่างเข้าใจบ่
เอ้างวดนึงมันบ่ได้ออก79นะคะมันออก78
นะมัน79น่ะ79น่ะมันสิมาได้626
ค่ะ โอ้งวดที่ออก79เอา79มาเฮ็ดมันก็เลยได้เฮ็ดได้626
ว่า เอา78เฮ็ดมันสิได้515
อืมค่ะบัว
บาดนี้ เอากระบวนมาเฮ็ดมันสิได้67ได้กัน69เท่านั้นล่ะ
ค่ะ67
แต่ว่า
กัน 69
แม่น กัน69เดี๋ยวมันก็รักเดียวกันมันก็รักสิบเดียวกัน
อ๋อค่ะ
6นะก็นี่ล่ะ
ค่ะ ปู่ได้หลายปานใดแล้วลอตเตอรี่
ด้วย โอ้ตอนนี้ไปสั่ง67เบิดเกลี้ยงแผงเลยแถวนี้
เอ้า มันเป็นหยังคือดัง
ศูนย์หา 46ก็เกลี้ยงแผง ไอ้สี่คู่บ่
ค่ะ
46น่ะ
ค่ะ
ซื้อไว้แล้ว นี่เลยที่ไปเพิ่มนี่ละนี่เลขสามตัวทีนี้
ค่ะ
67ตัวนี้ข้างล่าง67
ค่ะ
69เท่านี้นะ
อืม ค่ะ
ที่คูณร้อยเขียนยังหมื่นสิไปส่ง
ค่ะ
บาทนี้15เนี่ยก็ซื้อ15นี่ซื้อ ก็ได้ใจก็บอก5คูณ300ไอ้300คูณ5บาท
อืม
สี่แน่นี่
ค่ะ แต่ว่าเว้าพื้นความฝันนี่บ่ได้ฝันเพิ่มเติมตั้งแต่ฝันว่ากินบักเขียบ
แกงอย่างก็ นะ ฝันกินบักเขียบอย่างเดียวเท่านั้นแหละ ที่ว่าเลขฝันกินบักเขียบอย่างใดที่เขาจะได้หลายที่เขาสูญหาหรือจุนี่ละ
เออ ค่ะ
อันฝันเจ้าเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ถ้าเรากินบักเขียบมันถือเลขนึง
ค่ะ อืม ค่ะ
เลขเก้าหาเจ้ามัน67เด้อ
อันไหนนะคะปู่คะ
เลขเจ้านั่น
เลขขน้อย จ้าปู่
อันเลขเล่าปูให้อยู่
ปู่บ่ทันได้ให้นะคะโอ้ยมันสิทันบ่ล่ะ
บ่ทันดอก
<laughs> ย่านบ่ทันนะคะปู่
บ่ทัน
ค่ะ
เลขเล่าบทมือนี่ข้างล่างเลข6ตัวซื้อ93
93
แม่นข้างบนซื้อ636
ค่ะ
คันถือกับใครอยู่ มีซื้อเจ้าเดียวนี่
ค่ะปู่
มีซื้อเจ้าเดียวบางทีซื้อสองเจ้า
ค่ะ อืม
บาดนี้มัน พอซื้อเลยซื้อสองเจ้าสองเจ้าซื้อสามเจ้า
ค่ะ เอาแต่ว่ามื้อนี้ไทยสรุปโค้งสุดท้ายบน
เนี่ย
15515นะคะปู่คะ
15 15แล้วก็67เน้น67 69
67ล่างกัน69ล่าง
แม่น
ค่ะ แต่ว่าบนนี้เม็ดเดียว515แล้วก็15นะคะ
แม่น
จ้าปู่
ไอ้ ก็มี2คลิป3คลิปคลิปแม่นบ่น้อย
จ้า
ก็ให้2คลิปเลย
ค่ะ
มันก็เลยกับว่าไกลกันแน่นอน
จ้าปู่
มันมีวงจรอยู่ที่กันหลด
ค่ะ
มันไล่มันกับศูนย์หามอยู่ไกลกันหลาย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ นี่หนังสือเล่มคำอยู่ไกลเดี๋ยวไปให้แน่ นี่มันไม่ก็ให้67อยู่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้15ก็มีนี่
ค่ะ
นี่มันเขาแม่นได้สำหรับปันตัวนี้หรอก
จ้า
นี่แหละนี่เดี๋ยวมันจะเขียนไว้หน้าปกมันนี่พระปันพยากรณ์นี่
ค่ะ
นี่แหละนี่ มีสิมีรูปผู้นี้มีรูปรถเก๋ง มีรูปเครื่องบินมีรูปรถไฟนี่
ค่ะ
ปันพยากรณ์นี่ ตำราตัวนี้แม่นที่ยังนี่เลย
จ้าปู่
เขาประจำที่กู้ให้เลยจับกู้ให้ไปเลยเขาวันจันทร์
ค่ะ
มันมีทั้ง15ทั้ง67นี่
มีทั้ง15ทั้ง67บ่คะปู่
แม่น
ค่ะ
0 05บ่มีมีแต่15นี่
จ้า
05ก็มีอยู่นี่ 05 50 นี่เลขกลับกัน
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อไว้แล้วบ่สนใจดอก ออก 05 มาก็ถือ
ค่ะ
มีเสน่ห์แล้วลูก
ค่ะ ค่ะปู่
อ้าว
ขอบคุณนะคะปู่
เอาแค่นี้นะลูกเนาะ
จ้า กราบนมัสการนะคะปู่ สาธุค่ะ
เจริญพรลูก เจริญ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากปู่อุบลนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ปู่ลาวมาสรุปให้บนล่างอย่างละคู่นะคะ พี่น้องคะ เอาชุดบนนะคะ ชุดบนวิ่ง 1 1 อยู่หลัก 10 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 1 บนนะคะ หลัก 10 ค่ะ วิ่ง 5 บนหลักหน่วยนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ตัวเลขเม็ดเดียวบน 15 นะคะ สามตัวเม็ดเดียวคือ 515 นะคะ พี่น้องคะ ล่างค่ะ ล่างวิ่ง 6 6 อยู่หลัก 10 เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ 6 อยู่หลัก 10 ล่างนะคะ ตัวเลขล่างเม็ดเดียวมื้อนี้คือ 67 นะคะ 67 แล้วก็ปู่ลาวกันไว้คู่หนึ่งคือ 69 นะคะ พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อ แนวทางตัวเลขจากปู่อุบลมื้อนี้นะคะ โค้งสุดท้ายฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุคนนะคะ พี่น้องคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวเด้อค่ะเด้อ จังใดก็ให้พิจารณาเบิ่งก่อนที่สิตัดสินใจลงทุนนะคะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงคือจั่งว่าล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่อุบลค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ